안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องอมกร k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง 10 เพลงนะครับที่สามารถขึ้นไปอยู่ในอันดับที่1นะครับหรือว่าสามารถไต่ขึ้นไปจนคว้าอันดับที่1 MelOn Daily Chart ได้นะครับในปีนี้บอกเลยนะครับว่าชาร์ตในตอนนี้เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนที่ยากมากๆ แต่ว่า 10 เพลงนี้คือ 10 เพลงที่ปังมากๆเช่นเดียวกัน และส่วนใหญ่เนี่ยเกิร์ลกรุ๊ปทั้งนั้นเลยนะครับที่สามารถคว้ามาได้ ปีนี้คือปีทองของเกิร์ลกรุ๊ปเลยโดยเฉพาะใน Gen 4 นั่นเอง เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าจะมีเพลงไหนจากศิลปินวงไหนบ้าง ที่สามารถขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ 1 ของชาร์ต MelOn Daily Chart ได้นะครับในปี 2023 นี้ เริ่มกันที่เพลงแรกเลยนะครับนั่นก็คือ Ditto นั่นเองจาก NewJeans นะครับเพลงที่ดังแล้วก็ปังมากๆเลยแฟนๆทั่วโลกเนี่ยต่างชื่นชอบเพลงนี้ Ditto จาก NewJeans นะครับตามมาด้วยอีกหนึ่งเพลงจากวง IVE นะครับ Kitsch นั่นเอง ซึ่ง Kitsch เนี่ยไม่ได้เป็น title หลักด้วยแต่ว่าปังมากๆนะครับกระแสแรงสุดๆ แน่นอนมี Kitsch แล้วก็ต้องมี I AM จาก IVE นั่นเองนะครับเพลง title สุดปังที่ปังมากๆ คนทั่วโลกเนี่ยชอบเลยนะครับสำหรับ I AM นี้ขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ 1 ทั้งคู่เลยทั้ง title แล้วก็เพลง Pre-Release Song มากันต่อกับอีกหนึ่งเพลงจากกลุ่มนี้นะครับ aespa Spicy นั่นเอง เพลง title สุดปังนะครับของการ comeback ก่อนหน้านี้จาก aespa สามารถขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ 1 ของชาร์ต MelOn Daily Chart ได้เช่นเดียวกันนะครับ และเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่ aespa นั้นกลับมา Real World แบบเต็มตัวด้วยก็คือกลับมาปุ๊บปังปั๊บเลย I-DLE ก็มีนะครับทุกคน (G)I-DLE กับ Queencard นั่นเอง การ comeback สุดปังของ I-DLE ที่ต่อกระแสให้ปังขึ้น ปังขึ้น ปังขึ้น Queencard ก็ได้นะครับในปีนี้มารอดูกันดีกว่าว่าส่งท้ายปี (G)I-DLE นั้นเนี่ยจะมาสร้างความปังให้เราได้ดูกันหรือเปล่านะครับ ต่อไปก็เป็นอีกหนึ่งเพลงจาก NewJeans เช่นเดียวกันนะครับ มี Ditto แล้วก็ต้องมี Super Shy Super Shy นะครับ Super Shy คว้าไปได้ด้วยนะครับทุกคนเพลงนี้ก็คือแฟนๆบอกว่าตอนแรกเนี่ยไม่คิดว่าจะปัง แต่พอปังปุ๊บปังยาวจนถึงในตอนนี้ก็ยังปังอยู่สำหรับ Super Shy จาก NewJeans นอกจากนั้นนะครับนี่เนี่ยเป็นศิลปินผู้ชายนะครับหรือว่าศิลปินชายเนี่ยเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นที่อยู่ในทั้งหมด 10 เพลงนี้นะครับนั่นก็คือ Seven จาก Jung Kook นั่นเอง น้อง 7 ของ Jung Kook นะครับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 1 ได้เป็นเพลงของศิลปินชายคนเดียวใน 10 อันดับนี้ที่อยู่ใน MelOn Daily Chart อันดับที่ 1 ของปี 2023 ต่อไปนะครับเป็นเพลง Baddie จากวง IVE นั่นเองหนึ่งเพลง title หลักนะครับในการ comeback ครั้งล่าสุดนี้ Baddie ขึ้นมาได้นะครับทุกคนแฟนๆเชียร์กันสุดฤทธิ์สุดท้ายแล้วเนี่ย Baddie ก็ทำได้ และก็ปังมากๆด้วย อีกหนึ่งเพลงนะครับจากศิลปินคู่พี่น้อง AKMU นั่นเอง Love Lee นะครับเพลงที่เป็นไวรัลแล้วก็ฮิตมากๆ คนเล่นคนเต้นคนร้องกันทั่วบ้านทั่วเมืองทั้งเกาหลีแล้วก็ทั้ง ต่างประเทศด้วยนะครับใน TikTok Instagram Reels เนี่ยดังสุดๆสำหรับ Love Lee จาก AKMU หรือว่า Akdong Musician นั่นเองนะครับเพลงสุดท้ายที่อยู่ใน 10 อันดับที่ถูกพูดถึงนี้ก็คือเพลงภาษาอังกฤษล้วนนะครับเพลงแรกเลยที่สามารถทำได้ Perfect Night จาก LE SSERAFIM อันนี้เนี่ยคือตำนานมากเลยนะครับเพลงอิงที่เป็นภาษาอังกฤษล้วนของวงนะครับขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ 1 ของ MelOn Daily Chart ได้สำเร็จแล้วเหนือความคาดหมายปังเกินต้านแล้วก็ฉุดไม่อยู่แล้วในตอนนี้นะครับกระแสดีกระแสแรงสุดๆเลยสำหรับ Perfect Night จาก LE SSERAFIM และนี่ก็คือ 10 เพลงนะครับที่สามารถขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ 1 ของ MelOn Daily Chart ประจำปี 2023 นี้ได้หลังจากนี้อีก 1 เดือนนะครับเรามารอดูกันดีกว่าว่าจะมีเพลงไหนที่ขึ้นไปอยู่บนอันดับที่ 1 นะครับของ MelOn Daily Chart ได้อีกหรือเปล่านะครับสำหรับในคลิปนี้ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ใครชอบเพลงไหนศิลปินวงไหนกันบ้างมาคอมเมนต์แล้วก็ร่วมแสดงความยินดีกันได้เลยนะครับกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง